สวัสดีครับ คลิปนี้ขอนำเสนอท่าเรือพลี หมู่บ้านประมง แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของชลบุรี ท่าเรือพลีตั้งอยู่บริเวณสะพานเลียบชายฝั่งทะเลชลบุรี อำเภอเมือง เป็นท่าเรือประมงขนาดเล็กของชุมชน เป็นจุดรวมของชาวประมง พื้นที่โดยส่วนใหญ่เป็นปากอ่าวรอยต่อกับชายเลน มีหมู่บ้านชาวเลตั้งอยู่ โดยชาวประมงท่าเรือพลีใช้เรือขนาดเล็ก และอุปกรณ์แบบภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการจับสัตว์น้ำ ถือว่าเป็นการทำประมงแบบอนุรักษ์ และเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชลบุรี ในอดีต ท่าเรือพลีเป็นท่าเทียบเรือสินค้า เรือสำเภาขนส่งขนาดใหญ่ มาจอดเทียบเพื่อขนถ่ายสินค้า และเป็นจุดรวมของชาวประมง เดิมเรียกว่าสะพานศาลเจ้า คุณค่าทางวัฒนธรรมของชุมชนท่าเรือพลียังดำเนินวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมในอดีต ถึงแม้ว่าความเจริญทางด้านวัตถุรุกล้ำเข้ามา ท่าเรือพลีจึงเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะได้ชื่นชมวิถีชีวิตของชาวเล มีรูปแบบของเรือที่มีขนาดต่างๆกัน มีความสวยงามตามวิถีชีวิต ซึ่งเป็นองค์ประกอบทางคุณค่าทางวัฒนธรรมที่สำคัญ